อย่างเสมอมานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับกิจกรรมของเราเป็นกิจกรรมเหมือนลักษณะของการ kick off kick off ในการปลูกต้นไม้นะครับ เพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับ ให้ได้ร้อยละ ห้าสิบห้า ร้อยละห้าสิบห้าของพื้นที่ประเทศก็คือนะครับ เกือบเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบล้านไร่นะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ เป็นพื้นที่สีเขียวในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นป่าธรรมชาตินะครับ ป่าสงวน ครับขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการครับร่วมปลูกต้นไม้ครับ แล้วก็ ขอเชิญพวกเราทุกคนนะครับร่วมกันปลูกต้นไม้ครับในวันนี้นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับได้รับความ ร่วมมือนะครับจาก หลาย ๆ หน่วยงานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางครับ ให้ต้นไม้มีโอกาส รอดให้สูงขึ้นนะครับ ก็ขอให้ในวันนี้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ที่ท่านหัวหน้าส่วนปลูกนะครับ ขอให้ลงไปทั้งกระถางนะครับ ลงไปทั้งตะกร้านะครับ เพราะว่าเราได้คัดเลือกในส่วนที่เป็น ทรัพยากรธรรมชาติของจังหวัดลำปางอีกท่านหนึ่งครับ มีทั้งในส่วนของทางมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ครับการทรัพยากรป่าไม้ที่สามลำปาง โดยท่านผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สามลำปางครับก็ ต่างๆพวกนี้นะครับ ต้นไม้พวกนี้เราหวังผลในส่วนของการคืนระบบนิเวศให้ต้น รวงผึ้งที่ท่านประธานนะครับปลูกนะครับ ต้นยางนา ต้นประดู่ปางครับ และก็สี่ครับ สวนป่าโครงการแม่ป้าแม่สอยครับ ที่อำเภอวังเหนือจะสามารถเข้าไปรับกล้าไม้ได้นะครับ เน้นย้ำทุกท่านนะครับ ฟรีนะครับ ต้นไม้ ผมรบกวนท่านนะครับ ถ่ายรูปตัวของท่านเองด้วยนะครับ แล้วก็จับพิกัด
ยา ฮักก็
ทุกท่านเมื่อลงทะเบียนนะครับเมื่อลงทะเบียนเสร็จนะครับ ท่านจะได้ใบเป็นกระบวนการของเป็น
เฮ้ยก็ฝนมาตกอ่ะ
กล้าไม้ค้างปีนะครับ จะมี ขอทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาส ราชการจังหวัดลำปางครับ ท่านณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรครับ สองครับท่าน ว่าที่พันตรี อดิศักดิ์น้อยสุวรรณนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางครับ ทางเรานะครับมีพื้นที่ เจ็ดล้าน เก้าแสนไร่เศษนะครับ ตอนนี้นะครับเรามีพื้นที่ป่านะครับ ของมีพื้นที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่นะครับ ซึ่งดูแลโดยธนารักษ์พื้นที่จังหวัดลำปางครับหมายก็คือจะปลูกต้นไม้นะครับ ตรงนั้นที่เป็นเรือพักซันครับ วันข้างหน้าถ้าเราผ่านมาเราจะเห็นต้นหมายเลขของการเข้าร่วมโครงการของท่านนะครับ แล้วก็จะมีลายกรมกำกับนะครับ และท่านสามารถนำประกาศนียบัตรนำเกียรติบัตรของท่านนะครับ